สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนเลยนะครับที่ก็มาติดตามชมคลิปนี้ คลิปนี้เราพาทุกคนนั้นมาอยู่กันที่พัทยา วันนี้ใหม่จะพาทุกคนนั้นไปเที่ยวกันนะครับ ตอนนี้เพิ่งตื่นนอนเลย ก็เลยอยากจะมาเติมความ fresh ความสดชื่นในเช้านี้นะครับ เพราะว่าใหม่เองเนี่ยก็อายุ สามสิบ กว่าแล้วเนาะ ก็ต้องบำรุงจากภายในนะครับ และก็อยากจะแนะนำสำหรับเพื่อนๆด้วย ผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร :wanista วิสต้านั่นเองนะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยเขาเป็นซองชงดื่มได้ง่ายแบบนี้นั่นเองนะครับ ก็ตัวนี้เนี่ยจะอัดแน่นด้วยวิตามินต่างๆนะฮะ และสามารถที่จะชงดื่มได้ทุกที่รสชาติอร่อยด้วยนั่นเองครับ ต้องบอกครับว่ารสชาติของผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร :wanista วิสต้าเนี่ยชงง่ายดื่มง่ายด้วยอ่ะเอาเป็นว่าตอนนี้เนี่ยเราเติมความ fresh ความสดชื่นแล้วนะฮะเดี๋ยวเราจะพาเพื่อนนั้นไปเที่ยวกันนะครับ ตอนนี้ก็มาเดินเล่นที่ชายหาดแล้วนะฮะจะบอกว่าอากาศเนี่ยร้อนมากๆเลยนะครับ ซึ่งอากาศร้อนแบบนี้เนี่ยมีทั้งรังสี วี เอ รังสี วี บี ยังไงก็อย่าลืมดูแลผิวกันด้วยละกันนะครับ หลังจากที่เราได้พาทุกคนนั้นไปเดินเล่นที่ชายหาดกันนะครับ ตอนนี้เรายังอยู่ที่พัทยาอยู่นะฮะ แต่ว่าใหม่พามาที่คาเฟ่สไตล์ญี่ปุ่นนั่นเองนะฮะ ก็ทำให้เราเนี่ยคลายความคิดถึงประเทศญี่ปุ่นไม่มากก็น้อยนั่นเองครับ ต้องบอกครับว่าคนญี่ปุ่นเนี่ยเขามีผิวพรรณที่ดี เพราะว่าเขาเลือกทานอาหารที่มีประโยชน์ทั้งนั้นเลยนะครับ ก็เหมือนกับผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร :wanista วิสต้าตัวนี้ที่มีสารสกัดจากโคเอนไซม์ คิว เท็น นำเข้าจากประเทศญี่ปุ่น ช่วยในการดูแลผิวในวัย สามสิบ ได้เป็นอย่างดีครับ ตอนนี้ใหม่ก็กลับมาถึงที่พักแล้วนะครับ หลังจากที่พาทุกคนนั้นไปเที่ยวกันมากำลังจะเข้านอนแล้วนะฮะ แต่ว่าก่อนจะนอนเนี่ยเราต้องมาบำรุงผิวจากภายในกันก่อนนะครับ ด้วยผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร :wanista วิสต้าตัวนี้นั่นเองนะฮะที่ทำออกมาในรูปแบบของซองชงดื่ม พกพาไปได้ง่ายด้วยนะครับ ยิ่งวันนี้เนี่ยเรามาทะเลอากาศค่อนข้างที่จะร้อนเลยทีเดียว เพราะฉะนั้นแสงแดดรังสี ยู วี เนี่ยมันทำร้ายผิวของเราเนี่ยฮะให้เกิดปัญหาผิวต่างๆ แล้วก็จะมาซ่อมแซมผิวของเราเนี่ยฮะด้วยผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร :wanista วิสต้าตัวนี้นั่นเองนะครับที่เขาจะรวบรวมอัดแน่นด้วยวิตามินรวมนะครับแล้วก็ชงดื่มได้ง่ายด้วยสารสกัดอัดแน่นกว่าเยี่สิบเจ็ด ชนิดด้วย แล้วก็แนะนำนะฮะให้เพื่อนๆเนี่ยทานตอนเช้าแล้วก็ก่อนนอนเป็นประจำช่วงเวลาท้องว่างเนี่ยก็จะดูดซึมได้เป็นอย่างดีนั่นเองครับ เรียบร้อยแล้วนะฮะแค่นี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นการดูแลผิวของเรานะครับให้ดูอ่อนกว่าวัยผิวดูกระจ่างใสนะฮะแล้วก็ช่วยในการซ่อมแซมเซลล์ผิวของเรานะฮะที่ไปโดนทำร้ายจากแสงแดดด้วยใครที่สนใจสามารถไปหาซื้อกันได้แล้วกันนะครับกับผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร wanista วิสตันเองนะครับครั้งหน้าใหม่จะพาทุกคนนั้นไปเที่ยวที่ไหนกันอีกอย่าลืมติดตามกันด้วยวันนี้ขอตัวนอนก่อนแล้วกันนะครับบ๊ายบาย